สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก พี บี รถป้ากเดย์ by พี บี Used Car ครับ วันนี้มาเจอผมด้วยผมราคาโดราคาที่จับต้องได้นะครับ วันนี้ขอบอกเลย ถ้าต้องการหารถนะครับ บ้านแท้ๆนะครับ ซื้อสดไม่มีแวตนะครับ เอาติดตัวโฉมใหม่นะครับ และบอกได้เลยว่าสภาพสวยมากวิ่งน้อยด้วย อยากรู้ใช่ไหมครับว่าตัวนี้เป็นตัวไหน ตัวนี้เป็นตัวโคโรล่านะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ยังใหม่อยู่เลยอะและสภาพสวยมาก อยากรู้ไหมสวยยังไงดียังไง ถูกไง มาเพื่อนๆ คันนี้ครับ สีบอลเงิน โอ้โห สภาพบอลเงินนี่ บอกเลยสีนี้เป็นสีที่ดีมาก ล้างนี่ไม่ต้องล้างเท่าไหร่เลย เพราะสกปรกยากมาก สีบอลเงินนี่กระจังหน้าเนี่ยสวยมากครับผม ทะเบียน หกกสศลาสามแปด ศูนย์ศูนย์ หวยมาแน่นอน คือคันนี้ทรงสวยมากขอบอก โอเค นี่ครับผม และขอบอกเลย หูยางใหม่มากครับ นี่ยางโยโกฮาม่าด้วยนะ หนามเตยตึงตึงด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 ึง และขอบอกนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นของตัวแม็กขอบ สิบหก มันเป็น หนึ่งจุดหก ตัวท็อปของ พันหกร้อย เลย โห แล้วนี่กระจกมองข้างไฟเลี้ยว กุญแจรีโมทเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าเราสามารถเอากุญแจนะครับ ใส่ไว้ในกระเป๋า แบบนี้ ดึงประตูเปิด หรือเราจะล็อกโดยกดแค่ตรงนี้ นี่ มันช่างดูหรูหราสิ้นดี <laughs> ต่อกันเลยดีกว่า กันสาดด้านข้างนะครับ ด้านนี้ และนี่ครับของตัวไฟท้ายของตัวโคล่าติสนะครับ คือผมชอบตรงไหนรู้ไหมครับ นี่ฮะ นี่ สวยอ่ะ ชอบชอบชอบ หนึ่งจุดหก G Good นี่ครับผม โห สวยงาม ใครเห็นตัวนี้จะบอกเลยว่าสวยมาก ซึ่งคันนี้ผมบอกราคาเลยดีกว่า คันนี้นะครับ ผมตั้งโปรโมชั่นราคานะครับ อยู่แค่ สี่แสนนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน มาจาก YouTube รถหนึ่งที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ยังไม่พอครับ คันนี้นะครับ มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ ยังไม่พอครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ถึง ห้าแสน ต้นเลยนะครับผม บอกได้คันนี้ออกห้างเกือบ เก้าแสน เหลือเท่านี้ วีออส ป้ายแดง หก เจ็ดแสน แล้วนะ คันนี้ผมว่าคุ้มกว่าเยอะ รถขนาดกลาง ยังไม่พอครับ ตัวนี้ซื้อสดไม่มีแวต และตัวนี้นะครับ ผมมีการไฟแนนซ์นะครับ จัดถึงทั่วประเทศ ที่ไหนที่อยู่ทั่วประเทศประเทศไทยนะครับ ทาง พี บี มีไฟแนนซ์บริการถึงที่เลย เรียกว่าอยู่ที่บ้านก็มีบริการไฟแนนซ์ถึงที่ได้เลย และไม่พอครับ มีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ ให้ไปเลย สอง ปีเต็มๆ โห นี่คือทั่วประเทศด้วยนะครับ ยังไม่พอครับ มีการรับฉุกเฉินได้ฟรี หนึ่ง ปีเต็มๆ รถฉุกเฉินคืออะไรครับ อย่างเช่นรถมีปัญหามายกให้ แบตหมดเข้ามาจำให้ น้ำมันหมดเข้ามาเติมให้ กุญแจลืมรถเข้ามาไขให้ อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศ ซึ่งที่ พี บี มีให้ด้วย โห เยอะอย่างนี้ ทั้งหมดที่พูดมาคือมีหมดเลยนะครับ แล้วเขาบอกคันนี้วิ่งแค่ เจ็ดหมื่น โลเองอะ มันคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงละ มาดูกันต่อดีกว่า อรรถประโยชน์เป็นยังไงบ้าง คันนี้นะครับ เราสามารถเปิดประตูจากรีโมทนี่เลยกดนี้ค้างไว้นะครับ นี่ เหมือนมีเวทมนต์ นี่ครับและดูความสวยงามเลยครับน็อตตรงฝากระโปรงเขาอะครับผมยังไม่แกะไม่แงะเลยเลยครับผมคือคันนี้ ออกห้างจะเก้าแสนอยู่แล้วอะเหลือแค่นี้เองอะนี่ครับตะคงตะเข็บทุกอย่างถ้าดูตามมือจะบอกเลยครับว่าสวยครับทั้งซ้ายทั้งขวา ภายในกว้างมากครับกระเป๋าเดินทางใส่ได้สบายๆเลยและนี่ครับ หูล้ออะไรยังไม่เคยลงอะครับผมผมมองดูแล้วเนี่ย นี่ครับตะเข็บทุกอย่างสวยหมดเลยครับผมมลงแม่แรงมีหมดเลยอะ คือรถทรงสวยอย่างเงี้ยทรงสวยเหมือนป้ายแดงเงี้ยไม่อยากให้พลาดจริงๆครับสี่แสนกว่าบาทประหยัดตังค์ได้เยอะด้วยเออลืมบอกไปดอกเบี้ยแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เองนะครับเริ่มต้นสี่ปีดอกเบี้ยถูกเหมือนรถใหม่เลยอะ โหมันคุ้มอะแน่นอนครับทรงสวยเรามาดูฝากระโปรงดีกว่าว่าห้องเครื่องเป็นไงบ้าง มาดูกันเลย โอ้แล้วนี่ครับเนี่ยให้ดูนี่ครับ เนี่ยน็อตฝากระโปรงยังอยู่สภาพเดิมหมดเลยครับตะเข็บฝากระโปรงเนี่ยสวยกิ๊บ โอ้โห คือคันนี้ส่งประกวดเลยต้องส่งประกวดสถานเดียวสวยขนาดนี้ตลาดมีไม่เยอะแล้วครับผมอยู่ในนี้แล้ว ไม่ติดแก๊สไม่เลยเลยด้วยอ่ะโหสวยมาก คือป้ายแดงอ่ะใช้คำว่านี้ก็ได้เลยป้ายแดงดีนี้เองครับผม มา เรามาดูเอ้ยเดี๋ยวผมสตาร์ทดูกันดีกว่าเป็นไงบ้าง สตาร์ทเลย เงียบดีไหมครับ เฉียบ ปะดูภายในดีกว่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า เปิดมา โอ้โหเบาะหนังด้วยสีครีมดำครีมตัดกันเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าอยู่ด้านนี้หมดเลยนะครับนี่ และนี่ครับผมกระจกไฟฟ้าเนี่ยพับไฟฟ้าด้านนี้นะครับปุ่ม Engine Start นะครับลูกค้าบางคนอาจจะงงเฮ้ยแล้วถ้าเกิดกุญแจแล้วแบตหมดเราอะทำไงดีมากคือผมอยากบอกงี้ครับโตต้าเขาใส่ใจนะครับระบบปุ่มสตาร์ทเนี่ยถ้าแบตรีโมทหมดใช่ไหมครับแค่เอาไอ้ตัวที่มันรีโมทหมดนี่แหละเอามาจี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เหยียบเบรกมันจะเป็นไฟสีเขียวมาให้เราสตาร์ทได้เลยเรียกว่าแบตหมดยังไงก็ตามก็สตาร์ทรถกลับบ้านได้อ่า แล้วนี่ครับมีแอร์แบ็กคู่หน้า เอ บี เอส พร้อมวิ่งแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลเองอะ โหบอกได้เลยว่าคันนี้มันต้องโดนนะ วิทยุครับแอร์เย็นเพลงเพราะ เบาะผมสูงร้อยเจ็ดผมสูงร้อยสิบเจ็ดหนักเจ็ดสิบแปดหัวไม่ติดนั่งสบายครับ พวงมาลัยจับกระชับพวงพวงมาลัยหนังจับกระชับมือมาก ตัวนี้นะครับโอ้โหยังไม่แกะเลยพลาสติกครับมีนี่ครับกระจกสองคนนั่งคนขับก็มี โอเคเลยอ่ะและเกียร์เขานะครับอยากให้ดูนิดนึง นี่ฮะเป็นเกียร์แบบเกียร์ท้ายไม่พอนะครับเราสามารถตบมาทางด้านนี้นะครับเห็นไหมไม่เลขหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองเนี่ยครับเราเป็นเกียร์ธรรมดาก็ได้ด้วยนะ เลข feel เหมือนกับว่าอยากขับเกียร์ธรรมดาในอัตโนมัติก็ทำได้เรียกว่าในทุกย่านความแรงนะครับได้หมดเพราะเครื่องพันหกตัวนี้เป็นเครื่องหกเบนซินขึ้นเขาลงห้วยระบบเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับผมระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะประหยัดน้ำมันแรงคันเร่งไฟฟ้า ผมว่ามันครบนะ ในรถขนาดกลางใหญ่ขนาดนี้ราคาแค่สี่แสนกว่าบาทเองอะเดี๋ยวผมนั่งดูดีกว่าว่ามันกว้างขนาดไหน นั่งหน้าว่ากว้างใช่ไหมมานั่งหลังดีกว่า โอ้โหอย่างกว้างอะ กว้างมากฮะ เนี่ยหัวไม่ติดกว้างห้าคนนี้นั่งได้สบายๆเลยผมชอบกิมมิกตรงนี้มันมีนี่หัวนี้ด้วยคนนั่งกลางไม่เป็นลูกเมียน้อยแล้ว และนี่ครับมีที่ชาร์จแบต ยู เอส บี ตรงด้านนี้ด้วยครับนี่ฮะ เนี่ยดูดิ โอ้น่ารักอ่ะ โอเค อย่างที่บอกครับรถสวยนะครับรถบ้านนะครับมือเดียวนะครับซื้อสดไม่มีแวตดอกเบี้ยต่ำ สองจุดเจ็ดเก้า มีไฟแนนซ์บริการทั่วประเทศมีรางวัลเครื่องเกียร์สองปีด้วย ผมไม่อยากให้พลาดจริงๆคันนี้และมีคันเดียวในโชว์รูมนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe ติงกระดิ่งครับเพื่อพลาดคลิปต่อไปรถผลจอดบนสุขาภิบาลสามเลยซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ามานิดเดียวเจอช่วงเขียวๆ พี บี รถบ้านเกรด A เปิดวันเก้าโมงหกโมงครึ่งนะครับผมอย่างที่บอกครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ถ้าเรามาคุยกันรับรองมันต้องเป็นไปได้ด้วยดีแน่นอนคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ